สวัสดีครับผมมาต่อการทำระบบแลกของรางวัลนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำหัวข้อนี้กันครับ สร้างฟอร์มสำหรับส่งข้อมูลของรางวัลนะครับอ่ะสร้างฟอร์มเพื่อส่งไปทำอะไรบ้าง ก็จะมีส่งไปอัปเดตแต้มนะครับที่ ที บี แอล Member ส่งไปอัปเดต status ที่ ที บี แอล Reward นะครับว่าของรางวัลชิ้นนี้ถูกแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปเก็บข้อมูลที่ ที บี แอล underscore point underscore use นะครับก็คือตารางที่ใช้ในการเก็บประวัติการแลกของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับพาสร้างฟอร์มกันครับนะครับผมกลับไปที่โค้ดกันครับอ่ะกลับไปที่หน้า run นะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ครับได้พาสร้างสถานะส่วนนี้ครับอ่ะว่าแลกอ่าว่าแลกได้หรือแลกไม่ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับเราก็กลับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า reward underscore detail ครับเพื่อไปสร้างฟอร์มกันครับอ่ะนี่ครับ reward underscore detail นะครับเราจะมาสร้างฟอร์มสำหรับส่งข้อมูลกันครับอ่ะนี่ครับสร้างฟอร์มแล้วก็สร้างต่อจากเงื่อนไขได้เลยนะครับผมอ่ะยังไม่ต้องทำสวยครับทำให้ใช้งานได้นะครับส่วนความสวยค่อยไปตกแต่งเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับผมอ่ะแท็กฟอร์มนะครับผมอ่ะนี่ครับเราจะใช้กันแค่นี้ครับอ่า method ก็เปลี่ยนจาก get เป็น post ครับอ่า action ยังไม่ต้องส่งไปไหนนะครับผมอ่ะทีนี้ครับในแท็กฟอร์มของเรานะครับในแท็กฟอร์มของเรานะครับเราจะต้องมาสร้าง input type hidden แล้วก็มีการส่งนะครับข้อมูลนะครับเพื่อไปอัปเดตนะครับอย่างที่ได้บอกก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในฟอร์มนี้จะต้องมีอะไรบ้างนะครับอ่ะนะครับใน list บอกว่าส่งไปอัปเดตที่อัปเดตแต้มที่ตาราง ที บี แอล member นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นต้องส่งไปสอง input ด้วยกันนะครับซึ่งอันนึงแน่อ่าอันนึงแน่นอนก็คือที่เป็น ไอ ดี ของสมาชิกครับเพื่อส่งไป where นะครับเพราะว่าการแก้ไขต้องมีการ where ด้วย ไอ ดี ของสมาชิกด้วยนะครับซึ่ง ไอ ดี ของสมาชิกครับอ่ะนี่ครับเราก็ไปดูตาราง ที บี แอล member ครับว่าเป็นคอลัมน์ชื่อว่าอะไรนะครับคอลัมน์ชื่อว่า mem underscore ไอ ดี นะครับส่วนแต้มที่เก็บก็คือ my underscore point ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะต้องอ่าเอาแต้มที่เรามีนะครับแล้วก็แลกของรางวัลแล้วก็เอาไปคำนวณกันครับว่าเหลือกี่แต้มนะครับแล้วก็ส่งมาอัปเดตที่คอลัมน์นี้นะครับผมอ่ะนะครับสอง input ก่อนนะครับผมอ่ะนะครับ input อ่ะแล้วก็ type hidden ครับ name ก็คือ mem underscore id นะครับแล้วก็ value ครับซึ่ง value นะครับก็อ่ามันก็จะมาจาก session นะครับมันก็จะมาจาก session นะครับ session อ่า mem id มาจากไหนนะครับอาจะพาไล่โค้ดนิดนึงครับเพื่อนะครับให้จำได้นะครับผมอ่ะนี่ครับอยู่ใน query ตัวนี้ นะครับที่ใช้ mem underscore id ซึ่ง mem underscore id ตัวนี้มาจากไหน มาจากการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า h dot php เราก็ลองเปิดดูครับ h dot php มีอะไรอยู่ในนั้น อ่ะนี่ครับ h dot php ครับ มีการเรียกใช้ตัว session นะครับผมอ่ะนี่ครับ ประกาศตัวแปรไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง session ตัวนี้ก็มาจากการ login ครับอ่า login เสร็จก็สร้าง session mem underscore id มา เพราะฉะนั้นนะครับผม เราดูไฟล์ที่เราเรียกใช้งานนะครับ อยู่ที่ myorder dot php นะครับ my underscore order dot php ใน my underscore order dot php อ่ามีการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า h dot php แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปประกาศตัวแปร session อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมใช้ที่มีอยู่ได้เลยนะครับ เพราะว่าโค้ดมันทำงานจากบนลงล่างนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วเรียกมาใช้แล้ว include มาใช้แล้ว ก็สามารถเรียกไปใช้ไฟล์ต่างๆ ได้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้ครับกลับไปที่ reward underscore detail นะครับ กลับมาที่อ่ะ value ตัวนี้ครับ เราก็พิมพ์เพิ่มเลยครับ php echo ตัวแปรชื่อว่าอ่า mem underscore id อ่ะนี่ครับเดี๋ยวพาเช็คอีกทีหนึ่งครับว่ามีข้อมูลมาจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์นะครับอ่ะมันจะไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ มันจะไม่เห็นอะไรนะวิธีเช็คก็คืออ่ะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ครับจาก type hidden เป็น type text ก่อนได้ครับอ่า type hidden เป็น type text ก่อนได้ครับ แล้วก็ลองดูครับว่า ไอ ดี ของสมาชิกที่ล็อกอินมาตอนนี้ ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะครับอ่า save แล้วก็ refresh อ่ะนี่ครับ ไอ ดี สามอ่ะนะครับ ไอ ดี สาม จริงหรือเปล่านะครับ เราก็มีวิธีเช็คอีกอันหนึ่งครับ โดยไปที่ h dot php นี่ครับ h dot php ครับ เราสามารถ print r นะครับ print underscore r ดู session ได้ครับอ่ะนี่ครับ print underscore r แล้วก็ตัวแปร session อ่านี่ครับอ่ะนี่ครับผม สามารถใช้คำสั่งนี้ดูได้ครับว่า session ที่มาจากการล็อกอินนะครับ มันมีตัวแปรที่ชื่อว่า mem underscore id อยู่หรือเปล่านะครับผมที่เราสร้างมาอ่ะ save refresh ครับ เห็นไหมครับ ด้านบนครับ mem underscore id เท่ากับสามนะครับ ซึ่งตรงกับตรงนี้นะครับผมอ่ะได้แล้วหนึ่ง input ครับอ่ะนะครับ ตัวนี้ก็อ่า double slash นะครับสำหรับคอมเมนต์ไป ยังไม่ต้องลบทิ้งก็ได้ กลับมาที่ reward underscore detail ครับอ่ะเห็นแล้วว่าใช้งานได้ ปรับคืนนะครับ ปรับเป็น type hidden อันต่อมาครับ เราจะต้องส่ง point นะครับที่เหลือไปอัปเดตนะครับในตาราง table member นะครับ ซึ่งคอลัมน์ที่เก็บ point ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า my underscore point อ่ะนี่ครับ เราจะต้องเอาแต้มที่มีอยู่นะครับ ไปลบกับแต้มที่ใช้แลกเราก็จะได้จำนวนแต้มที่เราจะต้องส่งนะไปอัปเดตในคอลัมน์นี้อีกทีหนึ่งนะครับผมมาค่อยๆทำไปพร้อมกันนะครับอ่ะนี่ครับเราก็ใช้วิธีการ ประกาศตัวแปรไว้แถวๆนี้ก็ได้ครับ อ่านี่ครับประกาศตัวแปรไว้แถวๆนี้ก็ได้ จะได้เรียกไปใช้ในฟอร์มได้ถูกต้องนะครับผมอ่ะผมคอมเมนต์ว่า อ่าตัดแต้มแล้วกันครับ ตัดแต้มนะครับผมอ่ะแต้มที่เรามีอยู่ก็คือ my point นะครับผมอ่ะแล้วก็ แต้มที่เราจะใช้แลก นะครับแลกของรางวัลก็อยู่ใน query ตัวนี้นะครับอ่ะเราอาจจะประกาศตัวแปรมาอันหนึ่งก็ได้ครับ ประกาศตัวแปรว่า แต้มที่ใช้นะครับผม ตัวแปรก็คือ อ่า point use นะครับผม เท่ากับ row reward นะครับ แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม single quote แล้วก็ปิด semicolon ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับแต้มที่ใช้ในการแลกของรางวัลชิ้นนี้ มันชื่อคอลัมน์ว่า reward point อ่านี่ครับ reward point ครับอ่านี่ครับอ่าผมขอเปลี่ยนตัวแปรครับให้ตรงกันเลยนะครับ ใช้แบบนี้แล้วกันนะ reward point จะได้ไม่งง นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราประกาศตัวแปรใหม่ทีนึงครับว่า use point ครับ อ่ะนะครับ use point use underscore point นะครับ ก็คือคำนวณแล้วแต้มเหลือเท่าไหร่ นะครับ ก็เอาไปอัปเดตนะครับที่ ตาราง ที บี แอล member นะครับผมอ่ะนี่ครับ วงเล็บครับ แล้วก็ปิด semicolon ทีนี้ครับ แล้วก็เอา my point ครับ อ่ะ ไปอยู่ในวงเล็บ แล้วก็ลบด้วย reward point อ่ะนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะลืมเท่ากับครับอ่ะการแทนค่า นะครับ value ให้กับตัวแปรเราต้องมีเท่ากับด้วยนะครับผมอ่ะ ตัดแต้มครับว่า เหลือเท่าไหร่อ่ะนี่ครับ เหลือเท่าไหร่ อ่ะจะส่งไป อัปเดตที่ ที บี แอล member อ่ะนี่ครับเราสามารถคอมเมนต์ให้ได้เยอะที่สุด นะครับผมอ่ะทีนี้ครับเราก็ลอง echo ตัวแปรนี้ดูครับ use point ครับว่า เหลือเท่าไหร่นะครับอ่ะลอง echo เล่นแถวๆนี้นะครับ นี่ครับลอง echo เล่นแถวๆนี้นะครับ อ่ะ echo sr คั่นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ echo ครับอ่ะนี่ครับจะพาเช็คก่อนครับ ก่อนที่จะส่งไปใช้ในฟอร์ม นะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะ save แล้วก็ refresh อ่ะนี่ครับ แต้มที่มีนะครับแลกไป เจ็ดสิบ แต้มนะครับ มี เจ็ดสิบเจ็ด แต้มแลกไป เจ็ดสิบ ก็จะเหลือ เจ็ด แต้มอ่าเห็นไหมครับผมก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับแสดงว่าตัวแปรที่เราได้ประกาศขึ้นมา และก็ทำการคำนวณโดยการเอาแต้มที่เรามีครับไปหักกับแต้มที่ใช้แลกนะครับผมอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า use underscore point นะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบชื่อตัวแปรนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนตามที่คุณต้องการได้เลย นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ กลับมาที่ฟอร์มครับ Input เหมือนเดิมครับ type hidden ครับ แล้วก็ name นะครับ name ส่งไปเป็นชื่อคอลัมน์เลยครับ อ่า นี่ครับ my underscore point นะครับผมสำหรับไปอัปเดตในตาราง T B L member แล้วก็ value ครับ แล้วก็ php แล้วก็ echo อ่ะ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ไปคัดลอก อ่ะ นี่ครับ ชื่อตัวแปรนี้มาใช้ได้เลย อ่ะ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ไปก็ได้ครับ โดยการไฮไลท์ทั้งหมดนะแล้วก็ control slash หรือว่าใครใช้ Mac ก็ command slash นะครับผม อ่ะ ได้ สอง input แล้วนะครับ อ่ะ กลับไปดูโพยนิดหนึ่ง อ่ะ นี่ครับ เราจะต้องอัปเดตนะครับให้ตารางตาราง T B L reward ครับ อัปเดต status ก็คือ อ่ะ กลับไปที่ T B L reward นะครับ อ่ะ นี่ครับ ที่เรามี หนึ่ง คอลัมน์ก็คือ reward underscore status หนึ่ง แลกได้ พูดง่ายคือยังไม่โดนแลกนะครับ สอง คือถูกแลกไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะส่งไปอีก หนึ่ง คอลัมน์ครับ ก็คือ ไอ ดี ของ reward อ่ะ นี่ครับ ไอ ดี ของ reward นะเพื่อส่งไปอัปเดต status ครับ ให้มันเป็น สอง นะครับผม อ่ะ นี่ครับ กลับมาที่ reward underscore detail นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของ reward นะครับผม อ่ะ นี่ครับ มันก็มาจาก query ในบล็อกนี้ครับ นะครับ query ในบล็อกนี้นะครับผม อ่ะ นี่ครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับ input เพิ่มเติมครับ input type hidden เหมือนเดิม แล้ว name ก็คือ ไอ ดี นะครับ value อ่า แล้วก็ php echo row underscore reward นะครับ row underscore reward อ่าวงเล็บเหลี่ยมนะครับ เปิดปิด ด้านในก็จะเป็น single quote ครับ แล้วก็ชื่อ primary key ก็คือ ไอ ดี นะครับ ใน input type hidden ตัวนี้ครับ คือส่งไปอัปเดตสถานะที่ตาราง T B L underscore reward นะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ ไปดูโพยต่อครับ เราจะมีการ insert ข้อมูลนะครับ ประวัติการแลกของรางวัลไปที่ T B L underscore point underscore use นะครับ อ่ะ เราไปเปิดดูตารางนี้ก่อนว่าต้องใช้คอลัมน์ไหนบ้าง อ่ะ นี่ครับ ต้องใช้คอลัมน์ไหนบ้างนะครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ reference reward ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ครับใช้ ไอ ดี ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำเพิ่ม reference mem ไอ ดี ตัวนี้ก็ใช้ mem ไอ ดี ได้เลย ไม่ต้องทำเพิ่มนะครับผมไม่ต้องทำเพิ่มนะครับผม อ่ะ นะครับผม ทีนี้ครับ มันนะครับ จะต้อง อ่ะ นะครับ ส่วนนี้ครับ ไม่ต้องส่งเพิ่มครับ สามารถใช้ที่มีได้เลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้สับสนนิดนึงครับผม อ่ะ ย้ำอีกทีนึงครับ reference underscore reward ไอ ดี นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับ อ่ะ นี่ครับ input type hidden name ไอ ดี แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งครับ reference mem ไอ ดี ครับ เราสามารถใช้ Input type hidden ตัวนี้ได้เลยครับ อ่า นี่นะครับผมสรุปว่าส่งไปทั้งหมด สาม input นะครับผม อ่ะ ต่อไปครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ button อ่ะ button นะครับ button type submit อ่า แล้วก็ใส่คลาสนิดนึงครับ class btn btn primary ครับ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า แล้วก็ในหลังบ้านนะครับของระบบ อ่า ตัวนี้ครับ เป็น Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับผม ข้อความระหว่าง button ก็คือ บันทึกการแลกของรางวัล อ่ะ นี่ครับ อาจจะยาวนิดหนึ่ง อ่ะ นี่ครับผม ก็กด pause วิดีโอดูไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ลองเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก่อนจะกดบันทึกนะครับ อย่างเช่นเรากดบันทึกปั๊บนะครับ มันยังไม่ไปไหนนะครับ เราจะให้มีการยืนยันนิดนึงนะครับ จะให้มีการยืนยันนิดนึงนะครับผม เราจะใช้ JavaScript แบบบ้านๆนะครับผม อ่ะ JavaScript ตัวนั้นก็คือ on click ครับ อ่า on click นะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยครับ on click อ่า เท่ากับ double quote นะ ข้างในก็พิมพ์คำว่า return แล้วก็ confirm อ่า วงเล็บเปิดปิดนะครับ อ่า แล้วก็ในวงเล็บมี single อ่า มี single quote ครับ พิมพ์คำว่ายืนยัน อ่า นะครับ ยืนยันก็พอครับ หรือต้องการพิมพ์มากกว่านี้ก็ค่อยพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ on click return confirm ตามนี้เลย อ่ะ save refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะ ถ้า refresh จะขึ้น continue นะครับ แล้วก็กดให้เขานิดหนึ่งนะครับ มันเป็นการ refresh หน้านี้ครับผม อ่ะ คลิกบันทึกการแลกของรางวัล เห็นไหมครับ ยืนยันกดโอเคนะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับ อีกนิดนึงครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะต้องสร้างไฟล์สำหรับรับค่าจากฟอร์มด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ไฟล์นั้นจะชื่อว่า อ่า save point use นะครับ new file ขึ้นมาครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า อ่า save underscore point underscore use อ่า php นะครับผม อ่าชื่อนี้ครับอ่าอาจจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ หรือถ้ายังไม่คิดนะครับ ก็ตั้งตามผมไปก่อนก็ได้ อ่ะ save ครับ อ่ะ save เสร็จแล้วเราก็เปิด tag php ไว้ก่อนครับ อ่ะ tag php นะครับผม แล้วก็ปรินาเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็รับค่าเป็น method post ครับ method post นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะ นี่ครับ จากนั้นครับเรากลับไปที่ reward underscore detail อ่ะ ใน action ตรงนี้ครับ เราใส่ชื่อไฟล์ที่เราได้สร้างมาใหม่เมื่อกี้ ก็คือ save underscore point underscore use php นะครับ เราจะลอง action ไปดูครับว่ามันส่งค่าอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่าค่าที่ส่งไปเราจะต้องเอาไปทำสิ่งนี้ครับ นี่ครับ อ่ะนี่อัปเดตสองตาราง แล้วก็ insert อีกหนึ่งตารางนะครับผม อ่ะ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์นะครับ อ่ะ refresh นะครับ คลิกบันทึกครับ อ่ะยืนยันครับ โอเคครับ อ่ะเห็นไหมครับ ข้อมูลที่ส่งมานะครับ ผมข้อมูลที่ส่งมานะครับ Member ไอ ดี นะครับ เอาไปอัปเดตในตาราง Member นะครับสำหรับเอาไป where แล้วก็เอาไป insert ลงในตาราง ที บี แอล point use นะครับ แล้วก็ my point ก็เอาไปอัปเดตในตาราง member นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ตัวนี้ครับ เป็น ไอ ดี ของ reward นะครับ ก็จะเอาไปอัปเดตนะครับ status ใน ที บี แอล reward นะครับ แล้วก็เอาไป insert ในตาราง ที บี แอล underscore point use อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเคแล้วครับสำหรับการสร้างฟอร์มนะครับสำหรับส่งข้อมูลของรางวัลเพื่อไปอัปเดตอ่าสองตารางแล้วก็ insert อีกหนึ่งตารางนะครับผมอ่ะนะครับที่ไฮไลท์ไว้นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทำต่อในคลิปต่อไปนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ